สวัสดีครับคุณผู้ชมเดินหน้าประเทศไทยวันนี้พาคุณผู้ชมมาที่อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่นะครับพื้นที่ซึ่งครั้งหนึ่งเคยได้ชื่อว่าเป็นจุดเริ่มต้นของปัญหาหมอกควันและไฟป่ามากที่สุดแห่งหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับจากการเผาวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรของชาวบ้าน แต่ว่าวันนี้บ้านเมืองกลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่งแล้วครับจากความร่วมมือร่วมใจของทุกฝ่ายด้วยพลังประชารัฐ ซึ่งเป็นที่มาของแม่แจ่มโมเดลและเมื่อวานนี้เองนายกรัฐมนตรีก็ได้เดินทางมาติดตามปัญหาในพื้นที่แห่งนี้ วันนี้เราจะไปติดตามเรื่องราวของแม่แจ่มโมเดลกันครับ ค่าฮอตสปอตหรือจุดความร้อนของอำเภอแม่แจ่มในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายน 2558 มีถึง 384 จุด มากเป็นอันดับ 2 ของจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเกิดขึ้นจากการที่เกษตรกรในพื้นที่เผาวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร การเข้าป่าล่าสัตว์และบุกรุกป่า มีการจุดไฟแล้วไม่ดับ ส่งผลให้เกิดปัญหาไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ และหลายจังหวัดในภาคเหนือ อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ได้นำพลังประชารัฐของรัฐบาล มาบูรณาการความร่วมมือระหว่างชาวบ้าน ภาคธุรกิจเอกชน นักวิชาการ และสื่อมวลชน เพื่อแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่าอย่างจริงจัง ประกอบด้วยมาตรการป้องกัน รับมือและสร้างความยั่งยืน จนทำให้ในปีนี้ค่าฮอตสปอตลดลงเหลือเพียง 30 จุด และมีแนวโน้มดีขึ้นเรื่อยๆ และได้รับรางวัลประสิทธิภาพในการป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันครับ คุณผู้ชมครับสำหรับมาตรการป้องกันปัญหาหมอกควันและไฟป่าในช่วงก่อนเดือนกุมภาพันธ์นั้น แม่แจ่มโมเดล หรือว่าการแก้ไขปัญหาด้วยพลังประชารัฐ มีชาวบ้านและภาคธุรกิจเอกชนเป็นหัวใจหลักครับ
มีการร่วมกันนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับ มีการตั้งคณะกรรมการเช่นเรื่องดูแลป่า มีการไม่ให้บุกรุกต่อไป แล้วก็เรื่องหมอกควันนะครับ เพราะว่า บ้านหลักคือหมู่ที่2เนี่ยมองไปตรงข้ามบ้านที่หมู่บ้านของผมทำการเกษตรนี่ไม่ค่อยจะเห็น เพราะมันระยะมันห่างไกลมากแล้วผมในหมู่บ้านของผมเป็นหมู่บ้านที่ใกล้ผมก็ดูแลให้แทน คือทางผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่2เนี่ยจะมอบให้ผมเป็นคนดูแลนะว่าเขตฝั่งนี้ขอให้ผู้หลวงดูแลให้ผมด้วย ผมจะต้องรับผิดชอบช่วยเขานะครับในทุกปีที่ผ่านมา
พวกเราในหมู่บ้านต่อเรือเราก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมา30 คน ตอนนี้มี 34 คนแล้วเพิ่มขึ้นมาอีก 4 คน เพื่อ ร่วมกันตะเวน ออกเดิน รอบแนวป่าเพื่อห้ามผู้บุกรุก แล้วก็ ในหมู่บ้านพวกเราก็ ดำเนินการ เกี่ยวกับป่าชุมชน คือเป็นแนวการชน เพื่อป้องกันไม่ให้ราษฎรบ้านอื่น ซึ่งอยู่ชิดติดกันเข้ามาบุกรุกเพิ่มเติม
ในนามมูลที่ห้างบึงจันทร์นะครับแล้วก็เข้าไปหนุนเสริมในส่วนขององค์กรของรัฐในท้องถิ่น หรือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือทุกหน่วยงานนะครับเพราะว่าเราเห็นว่าการทำงานในเวลานี้เนี่ยมันต้องหนุนเสริมซึ่งกันและกันมันไม่ควรที่จะไปแบ่งแยกในการทำงานดังนั้นในการหนุนเสริมตรงนี้อย่างเช่นในเรื่องของการ ความคิดความอ่านนะครับเราก็มานั่งแชร์กันหนุนเสริมในเรื่องของข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับแล้วก็หนุนเสริมในเรื่องของการประสานความร่วมมือจากองค์กรภาคเอกชน จากสถาบันการศึกษาต่างๆที่เราทำได้ นอกจากนั้นนะก็เข้าไปทำงานในพื้นที่ที่เป็นรูปธรรม อย่างเช่นเราทำแนวกันไฟทำหมู่บ้านปลอดเผาอะไรพวกนี้ อันนี้คือเป็นบทบาทที่เราขับเคลื่อนมาร่วมกันกับทางหน่วยงานอำเภอในท้องถิ่นหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งหมดเลยครับ
ในส่วนของฟางข้าวโพดซึ่งเป็นวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร ได้มีการนำไปแปรรูปด้วยวิธีการต่างๆ เพื่อลดการเผาครับ สวัสดีครับพี่วิเชียรครับ
อ๋อสวัสดีครับผม
กำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
อ๋อกำลังเช็คเครื่องเกี่ยวกับ ความพร้อมในการอัด ฟ่อนของ ฟางข้าวโพดนะครับ
นี่เรียกว่าเครื่องอัดฟ่อนฟางข้าวโพดใช่ไหมฮะ
ครับผมได้ทั้งฟางได้ทั้งข้าวโพดนะครับ
ประโยชน์ของมันคืออะไรครับพี่ครับ
คือใช้อัดก้อนฟางให้มีขนาดเล็กประมาณ50 เซนเพื่อเก็บไว้ให้วัวกินในระยะนานๆครับ
จากเมื่อก่อนนี้ก่อนที่จะมีเจ้าเครื่องนี้
เพราะว่า
ฟางข้าวโพดเนี่ยใช้ทำอะไรให้โคกินสด
ครับผมให้วัวกินสดครับแต่ว่า
นะฮะ ครับ
ไม่มีที่เก็บมันเก็บยากลำบากนะครับเพราะว่าถ้าว่าเกิดเราไม่เก็บเป็นฟ่อนอย่างนี้ก็ฝนตกมามันก็จะทำให้เน่าเสียเกิดราขึ้นวัวก็ไม่กินครับ
ครับ ท่านนายกครับเมื่อกี้เนี่ยเราคุยถึงเรื่องของเครื่องอัดฟางข้าวโพดไปเรียบร้อยแล้วจริงๆในพื้นที่นี้มันยังมีกิจกรรมอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการนำฟางข้าวโพดมาให้โคกินสดนะครับหรือว่าทำการหมักฟางข้าวโพดเหล่านั้นใช่ไหมฮะจริงๆแล้วตรงนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ครับจากเดิมเนี่ยเรากินให้เราเลี้ยงวัวกันอยู่ในส่วนของพื้นที่เนี่ย
ครับ
ก็กินปกติในเรื่องของการที่กินในส่วนของกลองที่เราโม่แล้ว แต่ในที่เรา จากการอดก้อนแล้วเนี่ยเราก็เอาส่วนที่เหลือเนี่ยมาหมักเป็นในโรงหมัก ในพอเราหมักแล้วปุ๊บเนี่ยวัวมันจะกินได้ดีกว่า
ครับ
แล้วก็ การเก็บเราก็จะเก็บได้ดีกว่า พูดถึง
คือหมักเนี่ยสามารถนำไปให้โคกินได้แล้วก็นำไปทำปุ๋ยได้ด้วยใช่ไหมฮะ
ที่ นำปุ๋ยได้เลย
อย่างเครื่องเนี่ยเครื่องอัดฟางข้าวโพดเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเราได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานไหนยังไงฮะ
เครื่องนี้พอดีเนี่ยทางเราก็ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานของสวทช
ครับ
ภาคเหนือ ก็มาดูมาให้วิชาการให้ ในแนวทางเทคโนโลยีใหม่ๆก็เลยคิดเรื่องของเครื่องตรงนี้พอดีท่านผู้ว่าก็
ครับ
มาดูโครงการเรา พอมาดูโครงการเราปุ๊บนะผู้ว่าก็เลย
สนับสนุนงบประมาณ
สนับสนุนเรื่องงบประมาณให้เครื่องนี้มา
นอกจากนี้ภาคเอกชนโดยหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่ยังได้ประสานงานภาคเอกชนในพื้นที่ให้เข้ามาร่วมการสนับสนุนงบประมาณเช่นมอบเงินทุนให้ตำบลละ 10,000 บาทหมู่บ้านละ 5,000 บาทในการดำเนินงานและมีเงินรางวัลให้หากลดการเผาได้ 20% จากปีที่ผ่านมา คุณผู้ชมครับพลังประชารัฐนั้นนอกจากชาวบ้านและองค์กรธุรกิจเอกชนจะเป็นหัวใจหลักในการขับเคลื่อนกิจกรรมต่างๆแล้วนะครับหน่วยงานของรัฐก็ถือว่าเป็นกลไกสำคัญที่จะมีบทบาทสนับสนุนกิจกรรมเหล่านั้นให้ประสบผลสำเร็จได้โดยในทุกๆขั้นตอนของแม่แจ่มโมเดลนะครับหน่วยงานภาครัฐเข้าไปสนับสนุนอย่างเต็มที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในมาตรการรับมือ 60 วันอันตรายที่มีท่านนายอำเภอแม่แจ่มนั้นเป็นผู้นำชาวบ้านและทุกๆองค์กรในอำเภอแห่งนี้เพื่อรับมือกับปัญหาหมอกควันและไฟป่าครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับท่านนายอำเภอแม่แจ่มนะครับคงต้องเรียนถามท่านนายอำเภอครับว่าที่มาของแม่แจ่มโมเดลนั้นเป็นอย่างไรครับ
ที่มาของแม่แจ่มโมเดลก็คือแผนงาน
ครับ
ในการป้องกันและก็แก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควัน ทำไมถึงเป็นแม่แจ่มโมเดลก็คือว่าเรียนตรงๆว่าสังคมผู้บังคับบัญชาระดับสูงของทุกกระทรวงทบวงกรมโดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทย ท่านกฤษดาบุญราชท่านปลัดกระทรวงท่านให้ความเป็นห่วง
ครับ
ท่านจึงขอให้พวกเราเนี่ย ในระดับอำเภอเนี่ยเตรียมแผนให้ละเอียดรอบด้านนะครับท่านผู้ว่าการจังหวัดเองเมื่อท่านย้ายมาเป็นผู้ว่าเชียงใหม่ ในตอนช่วงปลายปีที่แล้วท่านก็กำชับให้ทางอำเภอเนี่ยดูให้รอบ ให้ รอบด้านนะในทุกมิติของปัญหา เราจึงมีการวางแผนโดยกรอบที่ทางกระทรวงและจังหวัดได้ตีไว้ก็คือป้องกัน รับมือแล้วก็สร้างความยั่งยืน
ครับ
นะครับเมื่อท่านดูแผนแล้วท่านก็บอกว่าแผนเราใช้ได้ละเอียดดี ท่านก็เลยเอาไปเผยแพร่ให้กับจังหวัดอื่นๆในภูมิภาคภาคเหนือได้ดูเป็นแบบ จึงเป็นที่มาของแม่แจ่มโมเดล
ครับ
ครับ
ผมว่าในปีนี้เนี่ยมีผลสำเร็จของการที่จะลดจุดฮอตสปอตนะครับจากจำนวน 300 กว่าจุดเนี่ยปีนี้เหลือแค่ 30 จุดเองนะครับเพราะฉะนั้นอยากทราบถึงความร่วมไม้ร่วมมือนะครับระหว่างทุกภาคส่วนในอำเภอแม่แจ่มนะครับ
จริงๆแล้วความสำเร็จ ของแม่แจ่มโมเดลเนี่ยมันไม่ได้เกิดเฉพาะภาคราชการนะครับมันเป็นความพลังประชารัฐ
ครับ
ที่ร่วมกันระหว่างภาคเอกชน ภาค NGO นะครับภาคประชาชน
ครับ
มาร่วมพลังกันใน บริบทของความสงบเรียบร้อยของประเทศเรา
ครับ
จึงเป็นจุดแข็งที่ปีนี้เนี่ยผลมันจึงออกมาได้อย่างเกินคาดครับ
ผมขอเจาะไปช่วง 60 วันอันตรายสักนิดหนึ่งช่วงนั้นเป็นช่วงพีค
ครับ
นะครับเราต้อง จัดการแก้ไขปัญหาไฟป่าเลยเราทำยังไงครับช่วงนั้น
อย่างนี้ครับเรารณรงค์กัน ประเด็นแรกเลยก็คือว่าเราจัดแบ่งพื้นที่ก่อน
ครับ
นะครับเดิมเนี่ยเราจะไปดูตามข้อมูลคือจริงๆหมู่บ้านตำบลทั้งหมดอยู่ในป่าหมด เราก็เลยบอกว่าถ้าอยู่ในป่าหน้าที่รับผิดชอบก็ต้องเป็นของป่าไม้ไปแต่ปีนี้ไม่ใช่ เราดูข้อเท็จจริง คนเข้าไปอยู่ในป่ากี่เปอร์เซ็นต์แล้วปริมาณพื้นที่เท่าไหร่ พื้นที่ที่มีคนอยู่อาศัย ทางฝ่ายปกครอง
ครับ
ต้องรับผิดชอบกำนันผู้ใหญ่บ้านผมต้องรับผิดชอบ เครือเจริญโภคภัณฑ์ก็สนับสนุนงบประมาณเขาเรียกว่าทุนในการกองทุนดับไฟป่าให้กับหมู่บ้านตำบลนะครับหมู่บ้านละ 3,000 บาท
ครับ
ผมเองในฐานะนายอำเภอผมได้รับงบประมาณจากจังหวัด 300,000 ผมตัด 200,000 หรือ 2,000 บาทต่อหมู่บ้านให้กับหมู่บ้าน หมู่บ้านมีงบ 5,000 แล้ว นะครับแล้วผมก็มี incentive คือมีแรงจูงใจว่าถ้าคุณไม่ไหม้เลยเนี่ย เรามีรางวัลให้หมู่บ้านละหมื่น นะครับเราก็ขอจากภาคเอกชนอีกเพื่อเจริญโภคภัณฑ์ก็สนับสนุน มันจะเกิดแรงจูงใจเกิดการกับการกระตุ้นมันก็เป็นการบริหารจัดการอีกรูปแบบหนึ่งคือเราไม่ได้ให้ว่าไฟเยอะแล้วต้องให้งบประมาณ
ครับ
แต่ถ้าไฟน้อยสิ คุณจะได้ เงินมาก
ครับ
คุณจะได้รางวัล อันนี้ก็เป็นกลไกหนึ่งและในช่วงไฟป่าหมอกควันในช่วงรับมือนะครับหมู่บ้านไหนมีไฟขึ้น ชาวบ้านจะช่วยกัน
ครับ
ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย นะครับ ป่าไม้ต้องขอร้องให้ชาวบ้านไปช่วยแต่ปีนี้ชาวบ้านเนี่ยขอร้องให้ป่าไม้ไปช่วยครับ ไปช่วยดับไฟเพราะว่าคนที่จะเข้าไปถึงพื้นที่ก่อนคือชาวบ้าน
ครับ
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยไปเสริมสนับสนุน ของผมจะเป็นคนกลางในการประสานบูรณาการของทุกหน่วยงาน เรารณรงค์ให้ถึงขั้นว่าเหมือนไฟไหม้บ้าน
ครับ
ถ้ามีไฟขึ้นทุกคนต้องสามัคคีกันช่วยกันป้องกันไม่ให้มี ในช่วงรับมือเนี่ย เราทำเหมือนไฟไหม้บ้านเลย นะครับทุกคนไปลุมกันช่วยกันแต่ถ้าเป็นไฟไหม้ในเขตป่าจริงๆป่าไม้จะเข้าก่อน แล้วขอให้ชาวบ้านโทรมาบอกผมให้ชาวบ้านไปช่วยเสริม
ครับ
มันเป็นการเขาเรียกว่าสามัคคีกันประชารัฐโดยแท้ รวมพลังกัน
ครับ
ป้องกันพื้นที่ตัวเองให้ดีที่สุด นะครับ
ครับ
ผลมันจึงออกมาแบบนี้
นี่คือภารกิจของอำเภอนะฮะท่านนายอำเภอเป็นหัวหอกในการทำเรื่องนี้เราไปดูกันว่าภาควิชาการจะมีบทบาทในการสนับสนุนโครงการแม่แจ่มโมเดลอย่างไรบ้างครับ
ในส่วนของภาควิชาการเราเรียกว่าโครงการธรรมชาติปลอดภัยนะครับเราใช้ การวิจัยเชิงปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนต้นแบบธรรมชาติปลอดภัย ก็คือทำยังไงทำให้ชาวบ้านเนี่ยอยู่ร่วมกับธรรมชาติ ได้อย่างยั่งยืนนะครับเน้นมีการใช้ทรัพยากรอย่างยั่งยืนด้วยนะครับ โดยตัวแรกๆของโครงการที่เราได้คิดเนี่ยนะครับก็คือ โครงการเนี่ยจะทำอย่างไรจะทำให้ เราสามารถรักษาป่านะครับแล้วก็ช่วยอนุรักษ์ป่าที่ยังมีเหลืออยู่เนี่ยนะครับให้มันคงอยู่ไม่ให้มันลดไป ปัญหาที่แท้จริงของชุมชนเนี่ยนะครับมันคือเรื่องน้ำ นะครับโดยตัวแม่แจ่มเนี่ยถ้ามีรูปแบบของการจัดการน้ำที่ดีเนี่ย ในลักษณะของการเพาะปลูกเนี่ยมันจะสามารถปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของชุมชนได้นะครับโครงการของเราที่เราเข้ามาเนี่ยเราต้องการก็คือสร้างความหลากหลายของอาชีพนะครับไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอย่างรวดเร็วนะครับไม่ใช่ว่าพอจู่ๆปุ๊บเราจะมาห้ามชาวบ้านไม่ให้ปลูกข้าวโพดแต่สิ่งที่เราต้องบอกชาวบ้านกันว่า เราจะทำยังไงจะทำให้เกิดอาชีพที่หลากหลายแต่ภายใต้อาชีพที่หลากหลายขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชหรือการเลี้ยงสัตว์เนี่ย สิ่งแรกๆที่จะต้องเกิดขึ้นมาก่อนสิ่งเหล่านี้คือน้ำ ถ้าแก้ปัญหาเรื่องน้ำมันจะแก้ปัญหาได้ทุกเรื่องนะครับอันนี้จะเป็นสิ่งที่จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องของ หมอกควันไฟป่าในอนาคตมันเป็นการแก้ที่รากเหง้าหรือเหตุของปัญหาการที่จะแก้ที่น้ำได้ก็ต้องใช้การมีส่วนร่วมของชุมชนอันนี้เป็นสิ่งหลักๆแรกๆเลยนะครับที่ทางฝ่ายวิชาการจะต้องตระหนัก ถ้าเราทำเองโดยตัวของเราเองเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะไม่ยั่งยืนนะครับทำอย่างไรจะทำให้ยั่งยืนก็คือตัวชุมชนจะต้องเป็นผู้ขับเคลื่อน นะครับโครงการวิจัยและพัฒนาของเราเข้ามาเนี่ยเราใช้ตัวชุมชนเป็นตัวขับเคลื่อนเราเป็นตัว support ความรู้มากกว่าสิ่งที่เหลือก็คือค้นหาจากชุมชนเป็นหลักครับ
นับจากเดือนเมษายนไปถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2560 การดำเนินงานภายใต้แม่แจ่มโมเดลจะเข้าสู่มาตรการสร้างความยั่งยืน
ครับในส่วนของอำเภอแม่แจ่มนะครับซึ่งเราถือว่าเป็นอำเภอหนึ่งนะครับที่มีปัญหาเรื่องหมอกควันไฟป่ามีปัญหาเรื่องการบุกรุกทรัพยากรป่าไม้เนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับทางกรมป่าไม้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมกับทางจังหวัดร่วมกับผู้นำท้องถิ่นนะครับก็มานึกถึงวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนนะดังในภาพได้จะเห็นได้ว่าพื้นที่บริเวณบ้านต่อเรือเองเนี่ยเป็นกรณีหนึ่งที่จะเห็นได้ว่ามีการบุกรุกนะครับทรัพยากรค่อนข้างมากหลังจากที่เราได้มีการทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนนะครับในอำเภอแม่แจ่มเองเนี่ยเราได้ทำการตกลงนะครับระวังชี้แนวเขตตรวจสอบทำความเข้าใจว่า ปัญหาทรัพยากรปัญหาหมอกควันเนี่ยเป็นปัญหาที่มีส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศในภาพรวมพี่น้องประชาชนในระยะอนาคตเนี่ย20 ปีข้างหน้าจะอยู่ได้อย่างไรเราจึงทำความตกลงร่วมกันนะครับ กับพี่น้องประชาชนในแนวคิดของวิถีของประชารัฐนะครับครับหลังจากที่เราได้ทำการพูดคุยกับพี่น้องประชาชนนะครับที่อำเภอแม่แจ่มนะครับโดยการสอบประสานกันไม่ว่าจะเป็นส่วนของท่านนายอำเภอแม่แจ่มเองผู้นำชุมชนนะครับเราก็สามารถจะตกลงกันได้ว่าในภายใต้กรอบวิธีการคิดเนี่ยการบริหารจัดการพื้นที่เนี่ยจะมีจำเป็นจะมีทั้งบางบริเวณซึ่งสมควรที่จะไปมีการปลูกฟื้นฟูป่าต้นน้ำลำธารบางบริเวณจะต้องมีการเปลี่ยนชนิดการใช้ประโยชน์ของที่ดินรวมทั้งบางบริเวณจะต้องมีการสร้างอ่างเก็บน้ำเพื่อเตรียมความพร้อมมีทางการทำจัดการป่าชุมชนนะครับสำหรับการดำเนินการดังกล่าวนะครับเราได้มีการบันทึกข้อตกลงกันระหว่างเรากับผู้นำชุมชนที่เรียกว่าบันทึกประชารัฐนะครับในวันที่ 26 นะครับเมษายนที่ผ่านมานะครับดังจะเห็นได้จากในภาพครับว่าข้อตกลงดังกล่าวเนี่ยจะแสดงให้เห็นถึงความยั่งยืนในการบริหารจัดการพื้นที่อำเภอแม่แจ่มต่อไปครับ
ผมก็คิดว่าถ้าว่ารัฐเอาจริงเอาจัง อย่างเช่นว่าอย่างปัจจุบันนี้พวกผมมาเซ็น OU เนี่ยนะครับ ถ้าว่ากรมป่าไม้เขาเอาจริงเอาจังทำให้มันได้รับผลประโยชน์ คืออย่างที่ผ่านๆมานะครับ คือต่างคนก็ต่าง ทะเลาะกันยังไม่หยุดเลยป่าไม้ก็ว่าให้ชาวบ้านชาวบ้านก็ว่าให้ป่าไม้เพราะมันยังไม่รับอย่างที่ท่านนายอำเภอพูดนะครับแต่ว่าถ้ามีอย่างใดอย่างหนึ่งมีการสร้าง อะไรจะให้ปลูกไม้ยืนต้นชาวบ้านก็ยอมนะครับ
พอมีประชารัฐอำเภอแม่แจ่มแล้ว เราได้นำเสนอแนวประชารัฐให้ไป ทั่วทุกหน่วยงานของกรมป่าไม้ เพื่อให้มาดูแลพวกเราในด้าน การสร้างป่าสร้างรายได้ คือ ทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานทางด้านฟื้นฟูป้องกันและส่งเสริมให้ ปลูก ไม้เรือนยอดต่างๆที่เป็นประโยชน์ที่สามารถราษฎรใช้ได้ นะครับที่สามารถตัดไปใช้หรือ เก็บเกี่ยวผลผลิตไปใช้ได้โครงการของรัฐบาลที่ ตามแนวประชารัฐแม่แจ่มนี่เราอยากให้ โครงการของรัฐบาลที่ว่าสร้างป่าสร้างรายได้เข้าไปร่วมจัดการเรื่องน้ำดิน ให้เรา เรื่อง ดินน้ำลมไฟบ้างกันเถอะ วิธีการป้องกันก็เกี่ยวกับเรื่องไฟป่า เรื่องดินให้ดีตามอินทรีย์วัตถุ เรื่องน้ำจัดสรร ให้พวกเราเกี่ยวกับเรื่องอ่างพวงก็ได้อ่างเล็กๆน้อยๆและพวงต่อกันก็ได้ หรือจะเป็นอ่างใหญ่ที่เก็บ น้ำได้ประมาณ 100,000 ลูกบาศก์เมตรขึ้นไปก็มีอยู่หลายแห่งอยู่
คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของแม่แจ่มโมเดลนะครับหรือว่าการป้องกันและแก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าในพื้นที่ภาคเหนือของอำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่ด้วยพลังประชารัฐนะครับวันนี้รายการเดินหน้าประเทศไทยหมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ